เบื้องหลังพี่เอิญหกล้ม แต่งหน้าแกล้งพี่คิวค่ะ บอกเลยเนียนกริบพี่คิวจับไม่ได้แน่นอน มาพี่เอิญไว้ใจหนูเลย
เอาแบบช้ำๆเลยนะน้อง
ได้มันต้องมีจมูกนิดนึง มันเหมือนเลือดกำเดาไหลอะไรอย่างงี้
เอาเหรอ เออ เอาให้มันเหมือนนะน้อง เพราะว่าพี่อยากให้พี่คิวเห็นว่ามันมันเหมือนจริง ๆ คือเราอยากรู้ว่าแฟนเราเป็นห่วงเรามากแค่ไหนดู ทุกคนดูมันยังนั่งทำงานอยู่
แหม
เห็นไหม
คุณพี่
เดี๋ยวเอิญจะส่งข้อความแชทไปหาคิวนะ ตอนนั้นแหละ
อืม
คือเราจะรู้เลยว่าเขาเป็นห่วงเราจริงๆไหม
อืม แต่ตอนนี้ขอแต่งหน้าก่อน
แล้วดูอีแม่ดิท้องเริ่มโตแล้ว
ไม่แต่แบบถ้าพี่คิวจับได้พี่คิวจะโกรธหนูไหมอ่ะแต่พี่เอิญต้องช่วยหนูนะ
เออเชื่อพี่ มันน่าจะโกรธอยู่
อ๋อ
เหมือนโดนสอง
เหรอ
ทุกคนคิดว่ามันเหมือนอะไรวะ
เหมือนช้ำช้ำแบบตกเก้าอี้ใช่ไหม
เออช้ำแบบตกเก้าอี้
อ่า นี่แหละเพื่อความสมจริงบอกเลย
เอาสิบสิบสิบ
นี่เอาให้มันเหมือนแบบเลือดซิบนิดนึงใช่ไหม
เออ อุ้ย
เนี่ยโคตรเหมือนเลย
ไอคิวมันจะดุเราปะวะถ้าเราเล่นแบบเนี้ย เฮ้ย <laughs> ทุกคนดู
รอดู reaction ของพี่คิวเลยค่ะ ดูที่ช่องพี่เอิร์นเนเม่เลยค่ะ
แก
ไหน เป็นไร เป็นไร
เจ็บอ่ะ
เป็นไร
เร็วๆมาดูเขาดิแก้มช้ำหมดแล้วช้ำเลยนะ
โดนตรงไหนอ่ะ
ตอนตรงเนี่ยชักโครกนี่แหละ
จริงเหรอ
โอ้เจ็บอ่ะ
มันรอยช้ำอย่างเงี้ย
ก็มันเจ็บ
ก็เหมยลี่แต่งเองไง
ทำไม
เดี๋ยวกูพาไปโรงพยาบาลจริงไป
เอาไม่
ไป
ไม่
ไปโรงพยาบาลจริงเดี๋ยวกูเตรียมของก่อนแป๊บนึง
ไม่ ไม่ เดี๋ยว
ไปเร็ว
ไม่
เร็ว
ไม่ดู
เร็วไปหาหมอ
มาดูคนร่วมแผนการด้วยนะ
ไปหาหมอเร็ว
ไม่เหมยลี่ไม่เกี่ยว เป็นยังไงล่ะทุกคนเนียนมากบอกเลย